ก่อนชมคลิปขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เสือมเหศวร ตำนานแค้นที่ถูกผลักดัน เรื่องราวของเสือมเหศวรจากสุพรรณบุรี ไม่ใช่เพียงตำนานของจอมโจรผู้โด่งดัง หากแต่เป็นภาพสะท้อนของชีวิตที่ถูกบีบคั้นจากความอยุติธรรม และทางเลือกที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง จุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อเสือมเหศวรอายุได้ราว 25 ปี ในวันที่โชคชะตาเล่นตลกด้วยการพรากคนสำคัญในชีวิตของเขาไปตลอดกาล พ่อของเสือมเหศวรเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ชาวบ้านเคารพนับถือ แต่แล้ววันหนึ่ง กำนันผู้มีอิทธิพลในสุพรรณบุรี กลับมาฆ่าพ่อของเขาอย่างไร้เหตุผล ความเจ็บแค้นและอัดอั้นท่วมท้นอยู่ในใจของชายหนุ่มผู้นี้ เขาอยากจะบุกไปสังหารกำนันให้สาสม แต่แม่ของเขากลับขอร้องไว้ ขอให้เขาหนีไปเพื่อเอาชีวิตรอด เพราะหากไม่หนี กำนันจะต้องตามมาฆ่าเขาอีกคนเป็นแน่ ด้วยความจำเป็น เสือมเหศวรจำต้องหนี หนีไปไกลถึงจังหวัดอุทัยธานี ที่นั่นเขาได้พบรักและสร้างครอบครัว แต่แล้วเพียงปีกว่าๆ น้องชายของภรรยาที่เพิ่งขึ้นเป็นกำนัน ดันคิดจะจับกุมตัวเขา ภรรยาของเสือมเหศวรรับรู้เรื่องราวทั้งหมด จึงรีบมาบอก เขาตัดสินใจหนีอีกครั้ง ทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง แล้วไปปักหลักที่จังหวัดลำพูน อยู่ที่ลำพูนอีกปีกว่าๆ เขาใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนๆ ซึ่งหลายคนเป็นทหารเก่า เวลานั้นผ่านไปอย่างรวดเร็ว เสือมเหศวรจากบ้านเกิดมานานถึง 4 ปีเต็มๆ 4 ปีที่เขาต้องหลบหนีอยู่ตลอด ไม่เคยได้กลับไปสุพรรณเลย แต่เขาจำคำที่สั่งแม่ไว้ได้ดีว่า 4 ปีเมื่อไหร่ เขาจะกลับมาเผชิญหน้ากับกำนัน เส้นทางสู่เสือ 4 ปีผ่านไป เสือมเหศวรยังคงไม่ได้กลับไปเผชิญหน้ากับกำนัน เขายังคงหลบหนีไปอีก ไปอยู่ที่นครปฐมแถวสถานีท่าแฉลบ ที่นั่นเขาได้ภรรยาคนที่สอง แต่แล้ววันหนึ่ง ชายหนุ่มผู้นี้บังเอิญไปเจอหนังสือพิมพ์ที่พาดหัวข่าวว่า จอมพลฝ้ายอยู่บ้านไทยใหญ่อำเภอเดิมบาง จังหวัดสุพรรณบุรี เฮ้ย เสือบ้านกูอยู่ใกล้แค่นี้เอง กลับดีกว่า เขานึกในใจทันที เขาบอกภรรยาว่าจะกลับบ้านไปเยี่ยมสักครั้ง แล้วจะกลับมาหาเธอ แต่เธอไม่ยอมให้ไป บอกว่าการเดินทางลำบากและอันตราย แต่เสือมเหศวรก็ยังคงยืนกรานที่จะกลับ สุดท้ายภรรยาจึงยอมให้ไป โดยให้น้องชายของเธอที่ชื่อไอ้เงาะติดตามด้วย เมื่อกลับมาถึงสุพรรณเขาให้น้าชายพาไปฝากตัวกับเสือฝ้าย แต่เสือฝ้ายไม่รับ บอกว่าตอนนี้มีลูกน้องชื่อตะคอยอยู่แล้ว ตะคอยนี่เป็นคนตาดี มันบอกเสือฝ้ายว่า เฮ้ย ไอคนนี้รับไว้ก่อนนะ ดูท่าทางมันน่าจะดี เสือมเหศวรจึงได้อยู่กับเสือฝ้าย พักอยู่ที่นั่นถึง 8 เดือน ตลอดเวลาที่อยู่ เขาเขียนจดหมายส่งไปหากำนันบ่อยครั้ง โดยเนื้อหาเป็นการยอมแพ้และขอฝากญาติพี่น้องไว้ในความดูแลของกำนัน จุดประสงค์ที่แท้จริงคือการทำให้กำนันตายใจ วันล้างแค้น อยู่มาวันหนึ่ง จ่าเมฆซึ่งเป็นลูกน้องของกำนัน แบกปืนมาคนเดียว จ่าเมฆตั้งใจจะมายิงเสือมเหศวร แต่เสือมเหศวรกับเพื่อนอีกคนก็มีปืนกันคนละกระบอก จึงหยุดจ่าเมฆไว้ได้ จ่าเมฆถามเขาว่า มึงจะทำไมกู เสือมเหศวรตอบว่า ผมไม่ทำไมหรอกครับ ผมแค่อยากจะถามกำนันว่า ใครเป็นคนยิงพ่อผม จ่าเมฆบอกว่า ไอ้กำนันมันยิงพ่อมึง เท่านั้นแหละ เสือมเหศวรก็ไม่ยุ่งกับจ่าเมฆอีกเลย เขาอยู่กับเสือฝ้ายมา 7-8 เดือน เสือฝ้ายไม่ยอมให้เขาไปยิงกำนัน เสือมเหศวรจึงออกอุบายหลอกลูกน้องเสือฝ้ายว่า เฮ้ย มีใครอยากไปปล้นกับกูบ้างวะ กูเจอเงินเจอทองเยอะเลย ลูกน้องเสือฝ้าย15 คน หลงเชื่อไปกับเสือมเหศวร พวกเขาไปกันตามที่นัดหมาย พอไปถึงบ้านเป้าหมาย เสือมเหศวรก็ยิงนัดแรกเข้าที่หัวของไอ้กำนันคนนั้นเลย ชีวิตของเสือมเหศวรเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง นับตั้งแต่วินาทีนั้น เขาพยายามรักษาตัวมาตลอด 4 ปี ไม่ยุ่งกับใครเลย เพื่อรอคอยวันนี้ วันที่จะได้เผชิญหน้ากับกำนัน เขาจำคำที่สั่งแม่ไว้ได้ และเขาก็ทำมันได้สำเร็จ มันคือความแค้นที่สั่งสมมา 4 ปีเต็ม สังคมที่ไม่พึ่งพากฎหมาย หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมเสือมเหศวรถึงต้องมาเป็นเสือ ทำไมไม่พึ่งกฎหมายบ้านเมือง ในสมัยนั้นกฎหมายบ้านเมืองแทบไม่มีความหมายเลยครับ หลังจากพ่อของเสือมเหศวรเสียชีวิต เขาไม่ได้คิดจะพึ่งตำรวจเลย เพราะหากพวกเขาทำผิด ตำรวจก็ไม่มาเลี้ยงดูหรอกครับ ในยุคนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นลูกพี่ของกำนัน ตำรวจก็เป็นพวกเดียวกับกำนัน กำนันจะยิงใครก็ได้ ไม่มีใครสามารถเอาผิดเขาได้เลย นี่คือภาพสะท้อนของสังคมในยุคนั้นได้อย่างชัดเจน คนที่ประสบเหตุการณ์เช่นเดียวกับเสือมเหศวรจะไม่หวังพึ่งบ้านเมืองเลย พวกเขาจึงต้องจัดการกันเอง ไม่มีการไปแจ้งความใดๆทั้งสิ้น เพราะราชการย่อหย่อน มือราชการเอื้อมไปไม่ถึงในพื้นที่ห่างไกลอย่างสุพรรณบุรี ผู้คนจึงต้องจัดการกันเอง ยุคสมัยที่แร้นแค้น ช่วงเวลาที่เสือมเหศวรเริ่มต้นเป็นเสือ คือปีพ.ศ. 2484 ซึ่งเป็นช่วงที่ญี่ปุ่นเข้ายึดครองประเทศต่างๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด ประเทศไทยเองก็อยู่ในภาวะสงคราม บ้านเมืองวุ่นวาย ทรัพยากรบุคคลร่อยหรอ การดูแลทุกสุขของประชาชนก็คงหย่อนยานไปด้วย เพราะต้องทุ่มเทกำลังไปกับการป้องกันประเทศ ปัญหาภายนอกประเทศรุนแรงมาก ชาวบ้านในสมัยนั้นไม่เคยหวังพึ่งราชการเลยครับ พวกเขาจะจัดการกันเอง ราชการกลับเป็นตัวที่ทำให้พวกเขาเดือดร้อนมากกว่าด้วยซ้ำ ทำไมสุพรรณถึงเป็นชุมโจร สุพรรณบุรี เป็นเมืองหน้าด่านติดกับชายแดนพม่าและกะเหรี่ยง เวลาเกิดปัญหาก็สามารถหนีไปได้ง่าย และเป็นพื้นที่ทุรกันดารที่มือราชการเอื้อมไปไม่ถึง เมื่อเกิดศึกสงคราม คนสุพรรณก็ต้องรับศึกอยู่บ่อยครั้ง คล้ายๆกับกรณีของจังหวัดพัทลุงทางภาคใต้ ที่นั่นก็เป็นแหล่งรวมโจรอยู่ไม่น้อยเช่นกัน สาเหตุของการเป็นโจรไม่ได้มาจากความอดอยากเสมอไปครับ แน่นอนว่าเรื่องเศรษฐกิจก็มีส่วน คนสมัยก่อนความเป็นอยู่ไม่ได้ลำบากยากแค้นมากนัก เพราะทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ แต่ที่คนเป็นโจรเพราะมันเกิดค่านิยมบางอย่างขึ้นมาในสังคม คือจะต้องเป็นคนเกเร มีบันทึกในสมัยรัชกาลที่ 6 เลยว่า หากใครจะไปขอลูกสาวชาวบ้าน แถวนั้น เขาจะถามสองคำถามคือ ขโมยควายเป็นไหม และปล้นเป็นไหม ถ้าตอบว่าไม่เป็น เขาจะไม่ยกลูกสาวให้ เพราะกลัวว่าลูกสาวจะอดอยาก วิถีแห่งการปล้น เสือมเหศวรจะปล้นเดือนละ2 ครั้งเท่านั้น เพราะเมื่อเงินหมดก็ต้องไปหามาใหม่ เขาไม่ปล้นกลางคืน แต่เลือกปล้นกลางวัน โดยเฉพาะตอนเช้าตรู่ประมาณ6 โมงเช้า พวกเขาจะเข้าหมู่บ้าน ล้อมหมู่บ้านไว้ บ้านเรือนราวๆ300ถึง400 หลังคา พอเข้าไปในหมู่บ้าน เสือมเหศวรจะยิงปืน3 นัด เสียงปืนจะเป็นสัญญาณให้คนในบ้านวิ่งหนีออกมา คนข้างนอกที่ล้อมไว้ก็จะจับตัวได้ทั้งหมด แล้วพามารวมกันที่ลานกลางหมู่บ้าน พวกเขามีคนในหมู่บ้านที่คอยบอกข้อมูลครับ มีบัญชีคนรวยคนจนเตรียมพร้อมไว้แล้ว เมื่อทุกคนมารวมกัน เสือมเหศวรจะเรียกชื่อคนที่อยู่ในบัญชีออกมา ถามว่า คนชื่อนี้มีไหม ใครมีชื่อก็ออกมา ใครไม่มีชื่อก็นั่งเฉยๆ พอเจอคนที่อยู่ในบัญชีก็จะนำไปที่บ้านของเขา พูดจาดีๆ ขอเงินขอทอง บอกว่า ขอสงสารฉันเถอะ ฉันต้องเอาไปใช้ ไม่ได้หนีตำรวจ ไม่ได้ทำมาหากิน ถ้าเขาไม่ให้ก็ขนเอา การปล้นของพวกเขาจะกินเวลาตั้งแต่6 โมงเช้า ไม่เกิน 4-5 โมงเย็น ตำรวจก็จะมาถึง ลูกน้องจะวิ่งมาบอกว่าตำรวจมาแล้ว แต่พวกเขายังไม่เสร็จธุระ เสือมเหศวรจะบอกให้ตำรวจคอยอยู่ก่อน ตำรวจสมัยก่อนมีจำนวนน้อยกว่า ไม่กล้าบุกเข้ามาทันที เพราะถ้าเข้ามาก็ต้องยิงกัน เมื่อปล้นเสร็จ เสือมเหศวรจะสั่งลูกน้องให้ยิงปืน3 นัดอีกครั้ง เสียงปืนจะเป็นสัญญาณให้คนในหมู่บ้านที่มารวมกันทั้งหมด นับจำนวนคนครบแล้ว เสือมเหศวรจะเดินวน3 รอบ ไม่ใช่เดินวนเฉยๆนะครับ ต้องว่าคาถาคุมลูกน้องด้วย เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายใดๆ สัจจะของเสือ ตอนออกปล้น เสือมเหศวรก็มีของขลังติดตัวอยู่ตลอด ไม่คิดว่ามันจะขัดกับพระเลย เพราะตอนนั้นเขาคิดว่าเขาไม่มีกิน เลยต้องปล้น พระคงจะช่วยพวกเขา เพราะพวกเขาไม่มีกิน และเขาก็พกพระเป็นย่ามเลย ใครบอกว่ามีพระดีๆที่ไหน เขาก็จะไปเช่าไปซื้อมาหมด ครั้งหนึ่งเสือมเหศวรเคยโดนยิงที่ศีรษะกระดูกแตกเลยนะ แต่ก็รอดมาได้ คิดว่าพระช่วยนั่นแหละ ไม่งั้นคงเสียชีวิตไปแล้ว สิ่งที่แตกต่างระหว่างเสือสุพรรณกับเสือทางใต้ คือทางใต้จะไม่ทำร้ายเจ้าทรัพย์ หากไม่ต่อสู้ และจะไม่ทำร้ายผู้หญิงกับเด็กเด็ดขาด ของที่อยู่กับตัวจะไม่เอาเด็ดขาด เอาเฉพาะของที่เก็บสะสมไว้ และต้องเหลือทิ้งไว้ให้เจ้าทรัพย์ส่วนหนึ่งด้วย แต่ของเสือมเหศวรไม่ได้มีกฎขนาดนั้น ถ้าเจอของตามตัว เช่นสร้อยทอง นาฬิกา เขาจะไม่เอา แต่ตอนปล้นเขาจะเอาหมดทุกอย่างที่เจอ เมื่อเรียกมารวมตัวกันแล้ว จึงค่อยคิดบัญชี ส่วนเรื่องปืน ลูกน้องของเสือมเหศวรต่างคนต่างหามาเอง แต่ปืนของเสือมเหศวรเองนั้น เขาซื้อเองครับ ซื้อจากอยุธยา กรุงเทพ ลพบุรี ลพบุรี มีทั้งปืนกลเบา ปืนกลหนัก ปืนคมสัน ปืนสเตน 83 ของญี่ปุ่น ปืนพรามแบบ 66 มีทุกอย่าง เขาซื้อมาเป็นหมื่นๆในสมัยนั้น และต้องจ่ายเป็นเงินสดด้วย ลูกปืนก็ได้มาจากช่างแสง เพื่อนของเสือมเหศวรที่เคยเป็นทหารอยู่ที่ดอนเมืองด้วยกัน ไปทำงานอยู่ในช่างแสงก็เลยรู้จักกัน พอเขาต้องการลูกปืน เพื่อนคนนั้นก็จัดหามาให้ แต่ก็ต้องจ่ายเงินสดเช่นกัน บางครั้งต้องเตรียมไว้ถึง 40,000 ถึง 50,000 บาท ปืนกลหนักนี่เขาซื้อมาจากที่หนึ่งทางสิงห์บุรีแค่ 5,000 บาทเท่านั้น มันเป็นของราชการทั้งนั้น แสดงว่าคนในราชการก็มีความสัมพันธ์กัน พอเขาต้องการอะไรก็จะหามาให้ แล้วคุณสงสัยใช่ไหมครับ ว่าสัจจะในหมู่โจรมันมีจริงเหรอ เสือมเหศวรยืนยันหนักแน่นว่า มีครับ ถ้าเลี้ยงลูกน้องแล้วไม่มีสัจจะพูดอะไรก็ไม่น่าเชื่อถือ ชาวบ้านก็ไม่เลื่อมใส แบบนั้นไม่ใช่โจรจริงหรอกครับ ตายหมดทุกคนแหละ พวกที่ไม่มีสัจจะ คือพวกที่ทำไปเพื่อความสนุก ถ้าเป็นเสือของแท้ต้องมีสัจจะ ต้องมีเหตุจำเป็น ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นจะไปเป็นเสือทำไม อยู่บ้านดีๆไม่ชอบเหรอ เรื่องราวของเสือมเหศวรทำให้เราเห็นว่าในบางยุคสมัย ผู้คนถูกผลักดันให้เดินในเส้นทางที่พวกเขาได้เลือกเอง เพราะความอยุติธรรมที่ไม่อาจแก้ไขได้ จากระบบที่ควรจะเป็นที่พึ่ง คุณคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้ยังคงเกิดขึ้นในสังคมหรือไม่ครับ